ไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บ ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ทางยูทูบของยายจิ๋มเด้อค่ะพี่น้อง และพี่น้องสิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาตำมะเขือค่ะ มะเขือม่วงพี่น้อง หน่วยบักใหญ่ มะเขือฝรั่ง ตามยายจิ๋มมาค่ะ มาตำบักเขือนำกันค่ะพี่น้อง อันนี้คือบักเขือม่วงค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ หน่วยใหญ่บ่พี่น้องคะ หน่วยบักใหญ่พุ้นน่ะ ใหญ่กว่าฝ่ามือยายจิ๋มอีก เดี๋ยวจิ๋มก็สิผ่าซะก่อนค่ะ แล้วก็สิไปใส่แอร์ฟรายค่ะพี่น้อง อ่อนๆ ค่ะ ผ่าออกมาแล้วอ่อนๆ เลยค่ะ มาใส่แอร์ฟรายกันค่ะ อันเดียวก็เต็มแอร์ฟรายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เปียงเดียว เดี๋ยวยายจิ๋มจัดให้มันดีๆ ก่อนค่ะ แล้วเราก็สิไปตั้งไฟกัน ยายจิ๋มใส่ไฟ 200 ค่ะพี่น้อง 20 นาทีค่ะ นี่ค่ะ ผ่านไปค่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิกลับข้างก่อนค่ะพี่น้อง มันบ่ทันได้สุกทั่วปานใดค่ะ ใส่ 200 คือเก่าค่ะ อีก 15 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราก็จั่งสิเอาไปตำค่ะพี่น้อง สุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เหลืองอุ้ยหุยพี่น้อง เดี๋ยวไปเตรียมผักกันซะก่อนค่ะ ผักชีต้นหอม ผักชีใบเลื่อยค่ะพี่น้อง หอมแดงค่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิหั่นซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้ถ้าใส่ป่นค่ะ ยายจิ๋มหั่นแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ผัก มาตำมะเขือกันบาดนี้ นี่ค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มก็สิใส่พริกกับกระเทียมลงไปก่อนค่ะ กระเทียมยายจิ๋มก็เอาไปจี่อยู่ในแอร์ฟรายนี่แหละค่ะพี่น้อง อันนี้คือกระเทียมค่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มแกะกระเทียมแล้วก็มาตำกันค่ะพี่น้องค่ะ พริกกับกระเทียมแหลกแล้ว ยายจิ๋มก็สิมาปอกเปลือกบักเขือค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาลงไปตำค่ะ เนี่ย แล้วยายจิ๋มก็สิปาด ปาดจักหน่อยค่ะพี่น้อง เนี่ย ให้มันตำง่ายค่ะ ให้มันแหลกไวๆ นี่ค่ะพี่น้อง ชิ้นที่สองค่ะ เดี๋ยวเราก็มาตำให้มันแหลกซะก่อนค่ะ แหลกแล้วพี่น้องก็มาปรุงค่ะ ยายจิ๋มก็สิใส่คนอร์ไปค่ะ ใส่คนอร์ลงไปจักหน่อย ตามด้วยชูรสค่ะ แล้วก็แนวขาดบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ น้ำปลาร้าหรือว่าน้ำปลาแดกเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ยั่วใส่กันก่อนค่ะ ยั่วให้มันเข้ากันแล้วเฮาก็จั่งสิมาเอาผักลงค่ะพี่น้อง เอาผักลงแล้วเฮาก็สิมายั่วอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ให้ผักกับบักเขือมันเข้ากันค่ะ ก็จั่งสิแล้วค่ะพี่น้อง แล้วแล้วค่ะ ยายจิ๋มก็สิเทใส่จานค่ะพี่น้องค่ะ พู้นนะ โอ้ย ได้จานบักใหญ่เด้พี่น้อง
สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง เห็นหน้าเห็นตากันบ่ <laughs> นี่มันเป็นมืดสลัวสลัวเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มตำป่นบักเขือพี่น้อง บักเขือหน่วยบักใหญ่ เอาไปจี่ไฟ จี่แอร์ไฟพี่น้อง บ่มีเตาถ่านคือบ้านเฮาค่ะพี่น้องคะ แต่ก็หอมคือกันค่ะ นั่น แล้วก็มาตำใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง มา มาแซ่บๆ นำยายจิ๋มค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ยายจิ๋มกินข้าวเจ้าค่ะ <laughs> เข้ากันบ่นี่พี่น้อง <laughs> ป่นบักเขือ ป่นบักเขือกับข้าวเจ้านี่มันเข้ากันบ่ เอา เข้าบ่เข้าก็ต้องเข้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งผัก ก่อนอื่นลองผักเบิ่งก่อนนะพี่น้อง ครับ หอมพี่น้อง หอม หวานๆ พี่น้อง มะเขือ ผักก็งามงามพี่น้องมึง ลืมช้อนวางไว้หม่องหนึ่งก็ไปหาหม่องหนึ่ง จะชิมก็ได้เนาะ งามบ่พี่น้อง งามคัก ผักฝรั่ง ดินเขาเจ้าดี มะเขือเจ้าพระยาเฮา แฮงหวาน จี้ละหวานหวานเลยพี่น้อง มาตำได้น้ำปลาแดก เผ็ดอยู่พี่น้อง <laughs> บักพริกฝรั่งก็เผ็ดเผ็ด อ่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งส่ำนี่แหละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง สิได้เฮ็ดคลิปดีๆ สู่พี่สู่น้องเบิ่งค่ะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ